โอ้ยแม่แม่แม่
โอ้มันโง
พอแล้วไปจับ โอ้ย เดี๋ยวแม่แป๊บนึง ไอ้มะพร้าวตื่นตื่น โอ้ยแม่
ไอ้เผา ลูกกูเอ้ยอยากให้ตื่นเนี่ยรู้เรื่องไหมวะ แล้วมึงรู้ไหม ลูกกูเนี่ยลูกใคร
ป้ายังไม่รู้เลยพ่อมันคือใคร แล้วผมมันจะรู้เหรอ
ไอ้นี่มันคนแม่ โอ้ยดูมันพูดสิ
อุ้ย
ไอ้น้ำอุ่นลูกกูไงวะ
ก็ใช่ ป้าแน่ แต่พ่อมันคือใครอ่ะจำได้ปะ จำได้ปะ
หยุดหยุดหยุดทั้งคู่เลยถ้าไม่หยุดเนี่ยนะฉันจะเอามะพร้าวยัดปากทั้งคู่เลยนะ กลับไม่ไหวแล้วเนี่ยโอ๊ยยัด
ไม่นะ
อืม ไปไหนคะ ที่นี่ก็ถึงแล้วไงหืม อืม
ที่นี่ที่ไหนอะ
อืม อืม ที่นี่ก็ ที่บ้านของเราสองคนไงคะ อืม อืม ให้ขวัญช่วยนะคะ เอาขวัญช่วยอ่ะ
ขวัญ
มะพร้าว งั้นเดี๋ยวฝากซื้อยาหน่อย
ยาอะไรวะ
ยานอนหลับไง ฟากฟ้าก็พูดถูก ขวัญกับนายคนทีวางแผนอะไรกันอยู่ ก็เลยอยากให้นายช่วยหน่อย ยืนเซอร์อยู่ทำไมวะ น้ำแข็งมาเติมดิหมดแล้วเนี่ย
ได้แล้วครับคุณชาย
วันนี้ไอ เดี๋ยวขวัญเติมให้นะคะ
เอาขวัญไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ <coughs> พอดีว่าผมไม่ค่อยไหวแล้วครับเจ็บคอแล้ว <coughs> เจ็บคอมากเลยครับ <coughs> โอ้ย
บัคกะบูอินเตอร์